สวัสดีครับ มื้อนี้มาติดไฟโซลาร์เซลล์พี่น้อง อยู่คอกงัวเพิ่นครับ บ่ทันมีไฟพี่น้อง แต่อยากหุงคือหมู่พี่น้องเอ้ย บันไดผม ที่ขึ้นตั้งแผง แต่ว่าสิไปเกือบเที่ยงอะครับ จั่งสิได้รับแสงใดครับพี่น้องเอ้ย มันบังต้นไม้ต้น มีแต่ง่าไม้พี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยังดอก รับได้ส่ำใดก็ได้ส่ำนั้นละ สิแกล้งอยู่ดอกพี่ เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาเขียนบอกว่า 400 วัตต์พี่น้องเอ้ย มันสิแม่นแท้บ่เท่านั้นแล้ว แต่แผงใหญ่เลยครับ แผง สายกะใหญ่ส่ำนี่ก็เนี่ยครับ มันเป็นสายน้อยนะครับ สายไอ้ไฟลงมาจากแผงครับ คิดว่าน่าสิเต็มอยู่ครับพี่น้อง เนี่ยครับ มาติดคอกงัวเพิ่นนะครับ เพิ่นเอาไว้ ไว้ท่งไว้ท่าพี่น้อง ไปท่งไว้ท่าอะไรทีนี้บ่อยากเอาขึ้นไปกลับไปกลับครับ มันไกลครับพี่น้อง ก็เลยสิเอาไว้นี่เลย ก็สิไต่ไฟครับ เอาไฟแสงสว่างจังหน่อย หลอดเก่านะครับ เป็นหลอดน้อยๆครับ หลอดไอ้โซล่า โซล่าไลท์นี่ครับ หลอดนี้หน่อยครับ พี่แป๊บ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 นี่ครับนี่ เพิ่นติด นี่ หลอดท่อฝ่ามือนี่ มันบ่หุงพี่น้องเอ้ย ก็เลยอยากเฮ็ดให้มันหุงจักหน่อย หุงแจ้งๆจักหน่อยพุ่นละ แต่ละแผงเพิ่นจักสิ เพิ่นติดวางไว้ไสบ่นี่ เดี๋ยวทั้งหลัง โอ้ ทิ่มไว้ทั้งหลังคาพี่น้องเอ้ย ทิ่มไว้พุ่น เอา เดี๋ยวผมเอาไอ้ยี่ห้อไฟมาให้เบิ่งครับผม เนี่ยครับ ยี่ห้อ BEC พี่น้องเอ้ย ภาษาอังกฤษกับว่าบ่แม่นปานใดพี่น้องเด้อ เทคอิหยังบ่นี่ เทคซัสบ่ นี่ครับ 400 วัตต์พี่น้องเอ้ย BEC สเปคนะครับ สเปค สเปค นี่ครับ สเปค กว้างอยู่ ตัวไฟนี่ครับ ตัวไฟนี่กว้างอยู่ไอ้ นะ ผมเบิ่งตัวไฟก่อน ตัวไฟนี่กว้างอยู่ 285 ครับผม ยาวอยู่372ครับ กว้างอยู่265พี่น้อง นะ265ครับ372แผงไอ้ตัวรับเซลล์แสงอาทิตย์นี่ครับมันเป็นของไอ้โพลีเด้ครับพี่น้อง เป็นของโพลี390คูณ295พี่น้องแผงใหญ่อยู่เด้ นี่สเปคครับ สเปคตัวนี้ครับผม นี่ครับสเปค ราคาอยู่ 2,300 พี่น้อง ที่ผมไปซื้ออยู่ห่างมันไอ้200วัตต์พี่น้อง ราคาอยู่ 2,600 ครับ ตัวนี้สิเป็นได้เป็น400วัตต์พี่น้อง เนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมแกะกล่องออกให้เบิ่ง ว่ามีหยังแนวมันแถมมา เท่เลยพี่น้อง กองก้นออกเลย นี่ พี่น้องแผง นี่ครับแผงสายเส้นใหญ่ได้พี่น้อง นี่ครับสเปค3พี่น้อง power 30 วัตต์ครับสูงสุด มัน6โวลต์ short circuit ได้ 5.5 แอมป์ครับ maximum 1000 โวลต์พี่น้อง สายนี่ 2.05 ครับสาย ประมาณอยู่ประมาณ4 เมตรพี่น้องได้ประมาณ4 เมตร เบื้องแผงครับ นี่แผงครับ ของแถมครับก็มีรีโมทกับทานแหละครับปุกครับ นี่ปุกแล้วก็โต๊ะ ตัวไอ้หกเหลี่ยมพี่น้องเลย หกเหลี่ยมกับตัวขันฝา ตัวนี้ครับ นี่เพิ่นให้สกรูมากับแนวยึดอันแผงโซลาร์เซลล์นะพี่น้อง นี่ครับแผงโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็น lighting ครับเป็นไอแสงสปอตไลท์ครับ BBC พี่น้องเลย400วัตต์ครับ ทับ 6,500K พี่น้องเลย ตัวนี้ นะผมขึ้นไปยึดไอ้แผงนี่ก่อนครับนี่ ขึ้นยึดแผงนี่ก่อน สิอยู่เทิงๆนี่พี่น้อง ผมว่าสิยึดเทิงๆ เดี๋ยวผมขึ้นไปยึดก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับ ยึดแล้วครับผมเดี๋ยวผมเอาแผงขึ้นมาใส่ก่อนครับผมเพื่อสิได้ฮู้ว่าระยะสายของแผงของสายของแผงลงไปตารางครับมันยาวส่ำใด ก็สิได้ยึดไอ้ไฟตามนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมเอาแผงมาติดก่อนครับ แล้วครับติดตั้งเสร็จแล้วครับผม ไปทางตะเวน ทางทิศใต้นะครับผม ทางทิศใต้ยังเอียงจัก15องศาพี่น้อง จัก15องศาเพื่อรับให้ตะเวนยังหมดแรงพี่น้อง นี่ครับ ในทางทิศตะเวนนี่ตะเวนสีลงครับเป็นเสียงทางนี้พี่น้องเลย ทางใต้ยังน้อย นี่ครับ ผมติดแล้วครับเดี๋ยวเหลือตาสายครับนี่ ผมจะยอดนะครับ ติดแล้วครับทั้งเทิงก็ได้ ตัวรับแสงครับ แลนแสงลงมาครับมาตาราง นี่ครับมาอยู่ตารางพี่น้อง แสงไฟก็ แมบๆอยู่พี่น้อง นี่ครับ เป็นนั่นเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวกลางคืนนะครับมีตัวหนึ่งนะครับ ผมติดตั้งไว้แล้วมีตัวหนึ่งอยู่เดี๋ยวผมให้เบิ่งหน่อยไฟกลางคืนพี่น้องว่ามันแจ้งซ้ำใด รับรองว่าผิดหวังครับยี่ห้อนี้ วัดเต็มพี่น้อง นะผมก็จบงานแล้วครับผม ที่ขอลาพี่น้องเลยพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้แก่งครับ กลางคืนครับประมาณทุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย เบิ้งไฟฟ้า ติดมองแรงครับไฟแก่งหุงครับผม แก่งจางปางครับอยู่นอกของวัว วัวตาเหลื่อมมังๆ แจ้งแจ้งแจ้ง400 วัตต์เด้อพี่น้องเลย นี่ครับ แสงไฟของไอ้400 วัตต์พี่น้อง นี่ลงพื้น นะครับแจ้งว่า400 วัตต์ครับ เดี๋ยวผมแย่งไว้ทั้ง มันสีสะท้อนใส่แสงมันจักหน่อย เด้อพี่น้อง นี่ ครับ หลอดที่2ครับพี่น้อง ที่ผมติดตั้ง เบิ่งเอาพี่น้องแจ้งบ่ อันนี้เขาไอ้400 วัตต์พี่น้อง แสงสว่าง เฮ็ดครัวเฮ็ดหยังได้สบายครับ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องซ้ำนี่ แสงจ้าดี วานนึ่งไงพอแล้วพี่น้อง